คนรู้จักอะค่ะก็สามารถที่จะใช้ในส่วนนี้ได้เหมือนกัน มัดแนะนำตัวแบบเป็นทางการมากๆเลยนะคะก็คือวันนี้จะมีคำถามค่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่ก่อนจะเข้ามาสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตและนักวางแผนการเงินจะมีคนเลยที่ถามทั้งถามกับตัวเองด้วยถามกับคนที่ชวนเราเข้ามาด้วยว่าแล้วใครล่ะเกิดมาเนาะเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในงานงานนี้เอ๊ะงานนี้มันเหมาะกับใครนะใครล่ะที่จะแบบโอ้โหขายประกันแล้วเจริญรุ่งเรืองทีนี้ค่ะก่อนที่จะตอบคำถามใครเรากลับมาถามตัวเราเองก่อนว่าในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ หลากหลายอาชีพมากเลยถูกไหมคะที่เข้ามาสู่อาชีพนี้ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เป็นวิศวกร เป็นคนขับแท็กซี่เป็น นักทำงานไฟฟ้าหลากหลายอาชีพมากบางอาชีพเรารู้สึกว่าโอ้โห ขนาดเขาแบบดูไม่มีตลาดเลยนะแต่เขาก็ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ กับบางอาชีพเราก็รู้สึกว่าคนเนี้ย เขารวยขนาดเนี้ยการศึกษาดีขนาดเนี้ยด้วยเหตุผลอะไรนะทำไมเขาถึงได้มาเป็นตัวแทนประกันชีวิตโอ้โหเนี่ยเขาต้องตลาดดีมากเลยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วตกลงคนที่จะประสบความสำเร็จในงานเนี้ยใครนะต้องมีบุคลิกแบบไหนที่จะเกิดมาแล้วประสบความสำเร็จในด้านตัวแทนประกันชีวิตเลยมัดก็มีบุคคล2คนนะคะก็คือตัวมัดแหละคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในอาชีพนี้และผู้ที่เป็นทั้งแม่ในอาชีพนะคะแล้วก็เป็นทั้ง แม่ผู้ให้กำเนิดด้วยเนี่ยที่อยู่อาชีพมาก่อนนะคะก็คือทางด้านซ้ายของทุกท่านเนี่ยคือแม่นะด้านขวาคือมัดนะคะหลายคนชอบทักว่าเป็นพี่น้องกันนะคะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแอบเคืองนิดหน่อยนะคะ ก็ทางด้านซ้ายค่ะที่เป็นแม่นะคะถ้าใครรู้สึกว่าวันนี้ชีวิตลำบากเกินไปเป็นไม่ได้หรอกตัวแทนหรือตอนนี้เป็นอยู่แล้วกำลังหมดไฟหมดพลังมากเลยมัดอยากให้เรื่องราวของแม่มัดละกันนะคะเป็น กำลังใจให้กับทุกๆท่านแม่มัดเรียนจบป.7 ค่ะอยู่จังหวัดเพชรบุรีวันที่เข้าสู่อาชีพนะคะมีฐานะยากจนแล้วก็ไม่มีคนเห็นด้วยค่ะหัวหน้าหน่วยก็อยู่ไกลทำมาทำไปนะคะสามีก็เชิญไปหย่าพี่น้องเบิร์นหน้าลูกค้าไม่รู้จักมากมายอุปสรรคขาดแคลนนักอุปกรณ์นะคะ ที่บอกว่าเป็นขนาดนี้วันที่เข้าสู่อาชีพแม่มัดจบแค่ป.7 เองนะคะแล้วก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ในวันที่ถูกชวนเข้ามาสู่อาชีพอะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยแม่มัดค่อนข้างผ่านมาหลากหลายอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นคนทำงานแบกอิฐหินปูนทรายรับเหมาก่อสร้างก็ทำมาแล้ว จะเป็นในเรื่องของ ออกทะเลตัดเขาเรียกว่าเด็ดหัวแมงกะพรุนก็ทำมาแล้วหรือว่าทำในเรื่องของปีนขึ้นต้นมะพร้าวนะขึ้นต้นมะพร้าวทำน้ำตาลมะพร้าวอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะก็มีการทำน้ำตาลมะพร้าวที่เราเอาไปใช้ทำกับข้าวแม่มัดก็ปีนต้นมะพร้าวทำมาแล้วเนาะคือทำมาแล้วแทบเกือบทุกอาชีพอะค่ะ เพราะฉะนั้นในตอนที่แม่เข้ามาสู่อาชีพนี้นะคะ อาชีพสุดท้ายจริงๆก็คือเป็นช่างเสริมสวย ไปเปิดร้านเสริมสวยอยู่ในกรุงเทพเพราะว่าเกิดปัญหาทางบ้านนะคะ พอไปเปิดร้านเสริมสวยปุ๊บก็มีตัวแทนท่านหนึ่งค่ะ มาเป็นลูกค้าในร้านเสริมสวย จริงๆคุณแม่บอกว่าตอนที่เจอตัวแทนท่านเนี้ยโหประทับใจอะผู้หญิงอะไรเหมือนผู้หญิงในฝัน แบบแม่ฝันว่าอยากจะเป็นเหมือนผู้หญิงท่านเนี้ยหนึ่งได้ทำงานนอกบ้านขับรถออกไปทำงาน แม่เป็นผู้หญิงที่อยากได้มีโอกาสขับรถออกไปทำงานนอกบ้านค่ะ เป็นความใฝ่ฝันมากเลย ติดนิดเดียวค่ะ สามีก็คือคุณพ่อมัดเนี่ยไม่ชอบนะคะ เรื่องที่สอง อีกสิ่งหนึ่งก็คือผู้หญิงท่านนี้เป็นคนที่อัธยาศัยดีแบบแม่อยากจะเป็นแต่ไม่เคยเป็นได้ เพราะมีความรู้สึกว่าฉันน่ะไม่ยิ้มให้ใครก่อนหรอกแล้วก็ไม่พูดกับใครก่อนดูเหมือนจะหยิ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนแค่ไม่มั่นใจในตัวเองที่จะแบบยิ้มให้คนอื่นก่อนหรือไปทักทายคนอื่นก่อน แต่ผู้หญิงท่านนี้เข้ามาเป็นลูกค้าในร้านทำผม แล้วก็พูดคุยสารพัดเลย ชวนคนนู้นคุยคนนี้คุยอัธยาศัยดีมากแม่บอกว่าทำไมฉันไม่สามารถมั่นใจที่จะคุยกับคนอื่นได้ขนาดเนี้ยอยากเป็นเหมือนผู้หญิงท่านนี้มากเลย ผู้หญิงท่านนี้ค่ะ สร้างความประทับใจให้แม่มัดนะคะ เป็นชั่วโมงเลยนะ แต่แค่คำพูดเพียง2วินาทีเท่านั้นที่ทำให้แม่มัดหมดความประทับใจเลยก็คือผู้หญิงท่านนี้แนะนำตัวว่าพี่เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะ เท่านั้นแหละค่ะ แม่มัดหมดความประทับใจเลย สาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะจริงๆแม่ค่อนข้างมีอคติเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ ที่เข้าใจมาว่าทั้งชีวิตเนี่ยฉันไม่ชอบประกันชีวิต แต่จริงๆแล้วแค่ไม่เข้าใจ แม่เคยเจอค่ะว่ามีคุณครูท่านหนึ่งนะคะ ที่เคยมาขายประกันให้กับคุณแม่ โดยบอกเหตุผลว่าช่วยครูทำสักฉบับ4เดือนละ500เองไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะ500สำหรับแม่ตอนนั้นตอนที่ยังทำน้ำตาลมะพร้าวอยู่อ่ะคือ500เนี่ยมันเยอะมากอะค่ะเพราะว่าจะกินเข้าไปก็ยังไม่มีแต่ต้องเอาเงิน500เนี่ยจ่ายประกันด้วยความเกรงใจ ก็เลยรู้อย่างเดียวว่าประกันคือภาระแน่เลย